ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้าดิสของ Anime Fighter Simulator นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลสำคัญที่ทุกคนควรจะรู้นะครับอ่ะ นี่ก็ ตอนนี้นะครับทางไดเรฟนะครับได้แก้สถานการณ์โดยการประกาศนะครับว่า ในเรื่องล่าสุดที่มันเกิดขึ้นใน patch ที่ 25 นั่นเองครับก็คือพวกที่โดน repart นะครับอ่ะอันนี้นะครับเขาบอกว่า I'm working ก็คือเหมือนเขาไปแบบ ไปทำกำลังดำเนินงานเรื่อง auto revert นะครับก็คือใครที่ต้องการย้อนข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำให้นะครับนี่เลย If you want to go back นี่ exact fighter นะครับ you have before the update ก็คือใครที่ต้องการนะครับจะเอา fighter ตัวเก่าของเราเป็นพวก passive อะไรอย่างนี้นะครับ กลับมาอ่ะอันนี้ก็คือมันจะกลับมานะครับนี่ this will soon be able นะครับก็คือ มันจะเกิดขึ้นแบบเหมือนเขากำลังจะทำนะครับในเร็วๆนี้นั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็คืออ่ะช่วงนี้นะครับ this will not affect นะครับ your other data like item yen world unlock นะครับก็คือของในกระเป๋าเก็บของอ่ะจะไม่โดนนะครับก็คือในคลังที่สามารถเทได้ก็พวกไอเทมนะครับอ่ะที่เป็นของหินดันหิน กดใช้นี่หินด่านอะไรอย่างนี้นะครับ จะไม่โดนรีนะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พวกเยนเงินก็คือเงินที่เรามี แล้วก็พวกที่เราฟาร์มไว้นะครับ หลังอัปเดต แล้วก็พวกโลกที่เราปลดไว้นะครับอ่ะแล้วก็เขาประกาศต่อนะครับว่า this will reset your fighter inventory นะครับนี่ตรงนี้นะครับก็คือของในกระเป๋าเราจะโดนของในคลังตัวละครของในคลัง fighter อ่ะก็คือพวกตัวละครเรานะครับอาจจะถูกรีนั่นเอง ให้กลับไปเป็นก่อนอัปเดตนั่นเองนะครับ พวก passive ก็จะกลับมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับรวมถึงเลเวลนะครับ แล้วก็ อ่ะตรงนี้เขาบอกว่ารวมถึงเลเวลตัวละครที่เราทำการอัพเวลไว้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ and deleting นะครับ all newly earn fighter นะครับก็คือตัวที่เราได้มาในหลังอัปเดต 25 เนี่ยก็จะโดนรีนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ฟังให้จบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบคอมเมนต์โอพี่ตัวผมถ่ายได้มาอย่าเพิ่งนะครับอ่ะแล้วก็นี่นะครับ if you want your old passive back นะครับ as cost of any new unit นะครับ ก็คือ เป็นพวกตัวเก่าที่เราต้องการได้ passive คืน แล้วก็ตัวใหม่ที่เราได้มาหรือว่าเราไปสุ่ม passive ได้มาก็คือใน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้คืนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ตามที่มันจะเป็นไปได้นะครับ that will be possible นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำคัญอ่ะตรงนี้เขาบอกว่า very important นะครับ ก็คือเหมือนสำคัญมากๆนั่นเองครับ This fully ตรงนี้นะครับนี่เลย พี่คงไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังเนาะเพราะว่ามันก็แปลไทยมาเลยแล้วกันนะครับก็คือ คนที่ต้องการจะเก็บข้อมูลใหม่ไว้เนี่ยตรงนี้นะครับ if you want to keep your data exactly นะครับ how is you can อันนี้ก็คือ เหมือนประมาณว่าเขาตั้งคำถามโดยที่ไม่ต้องการคำตอบแล้วเขาตอบให้นั่นเองนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับ how it is you can ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็เลยตอบมาเลยนะครับว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าจะไม่โดนบังคับย้อนกลับนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการย้อนกลับ อันนี้ก็คือ สรุปให้ฟังนะครับสำหรับข้อความนี้นะครับ ก็คือ คนที่ต้องการจะได้ของคืนเนี่ยน่าจะต้องยื่นเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่มาพูดอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะอยู่ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ คนที่ไม่ต้องการคืนเนี่ยก็จะไม่โดนบังคับ ส่วนใครที่ต้องการคืนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะต้องยื่นเรื่องนะครับในช่อง request นี้นะครับ restore request นะครับเขาก็จะมีให้ทำการยื่นเรื่องไปนะครับพี่กดไปดูปึ๊บ อ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่มาสอนอีกทีหลังคลิปนั่นเองนะครับเอาง่ายๆจะได้ไม่ต้องทำคลิปแยกนะ อ่ะมาต่อกันที่แปลนี้นะครับนี่ แล้วตอนนี้เขาก็เหวี่ยงมาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ มันเหมือนจะมี เจ้าผู้พัฒนาไม่ใช่ผู้พัฒนาสิเป็นเหมือนแอดมินนะครับ ก็ มาประกาศก่อนหน้านี้ก็คือคนที่ต้องการของคืนในแบบ passive ใหม่ที่เราได้ หรือว่าตัวใหม่ที่เราได้ต้องอัดวิดีโอ แต่ทีเนี้ยเขาลบไปแล้วเนื่องจากว่าการเข้าใจผิดของผู้พัฒนาเกม หรือว่าผู้ช่วยใน Discord นะครับอ่ะประมาณนี้ แล้วเขาก็เลยโวยวายมานะครับว่า how many times do I need to say this นะครับก็คือ ฉันต้องพูดแบบนี้อีกกี่รอบอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็คือคนนี่คนที่ไม่ต้องการ revert เนี่ยจะไม่โดนบังคับหรือว่า ไม่ต้องรีนั่นเองครับก็ถ้าแปลตรงตัวก็ you will only revert if you want to ก็คือใครที่ต้องการย้อนกลับเนี่ยก็จะได้ย้อนกลับนะครับ ใครที่ไม่ต้องการก็จะไม่ต้องย้อนกลับนะครับ ก็คือไม่โดนบังคับให้ย้อนกลับนั่นเองนะครับอ่ะก็คือใครอยาก revert ก็นั่นแหละครับไปยื่นเรื่องนะครับก็ and if your desire นี่นะครับ you only your fighter นะครับก็คือแต่ก็คือแบบเหมือนและ ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนเนี่ยตัดสินใจนะครับ อันนี้ if you decide นะครับ to will be only revert your fighter นะครับ ก็คือ ถ้านะครับ ถ้าเราต้องการย้อนข้อมูลเนี่ยแบบย้อน save นะครับ ก็คือมันจะย้อนเฉพาะ fighter เท่านั้นนะครับ ไม่ย้อนของในกระเป๋านั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ไอ้ nothing else ก็คือไม่มีอย่างอื่นนะครับ ก็คือไม่มีย้อนเงินย้อนของในกระเป๋าของในไอ้คลัง item เออ เรียกคลัง item หรือว่าคลัง fighter ดีป่ะเออมันก็เป็นกระเป๋า fighter กับกระเป๋า item อะเนาะประมาณนี้นั่นเองครับ สรุปง่ายๆครับก็คือคนที่ต้องการ revert อ่ะคนที่ต้องการ revert ก็จะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบ ถ่ายคลิป อันนี้น่าจะไม่ต้องถ่ายเพราะว่าเราไม่มีข้อมูล แต่เขามีข้อมูลให้เรานะครับอ่ะก็ไม่ต้องถ่ายคลิป เดี๋ยวพี่สอนถ่ายคลิปนะว่า revert ยังไงนะครับอ่ะตรงนี้ก็น่าจะต้องทำอย่างที่พี่ทำบอกนะครับอ่ะ โอเค ต่อมานะครับ ก็คือคนที่ต้องการจะ revert เนี่ย ยื่นเรื่องอย่างที่พี่จะสอนถ่ายคลิป แล้วก็คนที่ไม่ต้องการจะ revert นะครับ ก็อยู่นิ่งไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่ะตรงนี้เขาบอกไปแล้วนะครับว่า you will only reverse if you want to อ่ะตรงนี้นะครับโฟกัสไว้เลยนะครับ ถ้ามันเหลี่ยมลุมด่าแม่งเลยนะครับเอาเราเล่นนะเราเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่คินบอกไว้นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะปรับปรุงเรื่อง ประกาศนะครับทำให้เข้าใจผิดกันหลาย ๆ คนนะประมาณนี้นั่นเองครับ แล้วก็วิธีการย้อนกลับเซฟของตัวเองนะครับ ก็นี่เลย นี่นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ Roblox username ก็คือเป็นชื่อแท้ของเราชื่อจริงของเรานะครับอ่ะเป็นอย่างพี่ก็เป็นฟ้าแสบซ่านะครับ ก็เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะปึ๊บ ปึ๊บ มันเปิดโหมดเช้าไว้นี่หว่างั้นขอพี่ เป็นแชทใครดีกว่า สัก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ทำในช่องนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ Roblox username สิ่งที่เราต้องการจะทำนะครับ ก็คือ ที่เราต้องจะทำสิพี่พูดอะไรเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเป็น ID Roblox ของเรานะครับ ก็คือ ในหน้าเดี๋ยว พี่น่าจะมีรูปอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ก็ไม่ใช่ชื่อเล่น ก็ไม่ใช่ชื่อ display อ่ะเป็น username ของเรานั่นเองนะครับ username นะ ก็เหมือนเวลาที่เราจะเข้า login Roblox เราต้องใส่ไอ้แถวบนนะครับ อันนั้นก็คือ username ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็ใส่ username ไป ก็คืออาจ username จะพูดยังไงดีวะ เป็นชื่อบัญชี ก็ของพี่ก็จะเป็น บัญชีนี้นะครับ บัญชีที่เราสามารถให้เขา add เพื่อนมาได้นะครับ อ่ะนี่เลย แล้วนะครับบรรทัดที่ 2 นี่ก็คือของที่เราต้องการจะคืนนะครับ want to revert นะครับ ART หรือเปล่า อ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนอันนี้พี่ยังไม่แน่ใจว่าเราต้องใส่อะไรนะครับ แต่ว่าช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องในการที่จะ ส่งลิงก์นะครับ ส่งลิงก์เป็นเจ้า streamable ตรงนี้นะครับ ก็คือส่งลิงก์พวก passive นะครับ แต่ว่าที่มองดูนะครับ จากที่เขาประกาศนะครับ ไม่จำเป็นต้องยื่นเรื่องแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่า โดยรวมแล้วเนี่ย อันนี้นะครับ เหมือนเขาจะมีการแบบใครต้องการ revert ก็แค่เหมือนต้องส่ง username ไปนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับว่าเขาจะให้เราแจ้งยังไงนะครับ เพราะว่า มันไม่ประกาศอะไรเลยนะครับ มันไม่ประกาศอะไรเลยจริงๆนะครับ มันประกาศมาแค่นี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับอ่ะ มันประกาศมาแค่นี้นะครับ วิธีการขอคืนอันนี้พี่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ก็วิธีคร่าวๆก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับอ่ะ ก็น่าจะส่งไปแค่นั้นก็น่าจะพอนะครับ ก็คือ เดี๋ยว เข้ามาในนี้นี่ก็น่าจะส่งไปแค่นี้นะครับ ประมาณนี้น่าจะส่งแค่ 2 อย่างนี้ก็น่าจะได้นะครับอ่ะ ก็ username เรานะครับเขาก็น่าจะไป backup ข้อมูลให้เรานั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป อันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆเผื่อใครอยากลองยื่นเรื่องไปทิ้งไว้นะเผื่อเขาจะทำให้เราก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าพี่ข้อมูลผิดพลาดตรงไหน พี่จะมาแก้ในคลิปหน้าไม่ก็ในคอมเมนต์นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ